แมนยูไนเต็ดต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้ง หลังส่อช่วยคว้า2แข้งดังฝรั่งเศสร่วมทัพเนื่องจากคนแรกไม่ได้มีไว้ขายส่วนอีกคนก็อยากย้ายซบทีมอื่น สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่จากพรีเมียร์ลีกอังกฤษเคยมีข่าวให้ความสนใจมาทิสแตนศูนย์หน้าดาวโรจน์วัย 18 กะรัตของบาเยิร์นมิวนิก และชองแคนโตดิโบเซนเตอร์ฮาฟตัวกลางของนีตั้งแต่ตลาดหน้าร้อนที่ผ่านมาดูเหมือนว่าตอนนี้ทัพปีศาจแดงน่าจะต้องพบกับความผิดหวังอีกครั้ง เนื่องจากโอกาสที่แข้งชาวฝรั่งเศสทั้งสองราย จะย้ายมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดลดน้อยลงทุกที ในรายของแตนล่าสุดมาร์คเอแบบผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทีมดังจากบุนเดสลีกาเยอรมนีได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ขุมกำลังของบาเยิร์นมักจะยอดเยี่ยมและโดดเด่นอยู่เสมอผู้เล่นชุดปัจจุบันก็เช่นกันพวกเขาเปี่ยมไปด้วยคุณภาพและสมรรถภาพที่พร้อมพัฒนาปรัชญาของพวกเราคือการนำเข้านักเตะที่จะนำความสำเร็จมาให้เราสามารถสถาปนาตนเองให้กลายเป็นดาวดังได้อย่างไรก็ตามเราก็จะไม่ละเลยที่จะคว้าตัวดาวรุ่งระดับท็อปอย่างมาทิสแตงเข้ามาร่วมทีม การคว้าแชมป์พร้อมๆกับพัฒนานักเตะเยาวชนควรเป็นสิ่งที่เกิดควบคู่กันผมเคยเจอผู้เล่นที่สามารถก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์โดยใช้เวลาครึ่งปีมาแล้ว ซึ่งการออกมาให้สัมภาษณ์ในครั้งนี้ก็สอดคล้องกับสิ่งที่ฟอเรียนเพชรเทมแบร์สายข่าวจากสกายสปอร์ตเยอรมันเคยรายงานไว้ว่าบาเยิร์นมองว่าเพชฌฆาตเลือดน้ำหอมคือนักเตะคนสำคัญของทีมและไม่เคยมีแผนจะรับฟังข้อเสนอขอซื้อตัวแม้แต่น้อย
หลังจากที่โดราเอมอนได้กลับโลกอนาคตไปแล้ว
ตัดภาพมาที่สถานการณ์ของโตดิโบนแอลรับสารพัดประโยชน์ที่อยู่ภายใต้สังกัดของเซอร์จิมแรดคลิปในลีกเอิงฝรั่งเศสล่าสุดเจ้าตัวเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์กับการนานปลุดสื่อยักษ์ใหญ่แดนน้ำหอมว่าตัวเขาไม่คิดปิดโอกาสย้ายกลับไปค้าแข้งให้บาร์เซโลนาแถมยังไม่เสียใจอีกด้วยที่ครั้งหนึ่งเคยสวมเสื้อน้ำเงินคาดแดงเลือดหมูของทีมดังจากลาลีกาสเปน แม้ตอนนั้นจะได้รับโอกาสลงสนามไปแค่4นัดก็ตามการค้าแข้งที่บาร์เซโลนาเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเสมอผมเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากเคราปิเก ซามูเอล อุมติตี้และเกณฑ์มองลองเลมฮานทำให้ผมกลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้น ส่วนสาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงสนามเพราะตอนนั้นสโมสรเปี่ยมไปด้วยผู้เล่นระดับท็อป การค้าแข้งที่บาร์เซโลนาเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเสมอผมเรียนรู้หลายสิ่งหลายอย่างจากเคราปิเกซามูเอล อุมติตี้และเกมมองลองเลมมันทำให้ผมกลายเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นส่วนสาเหตุที่ผมไม่ค่อยได้รับโอกาสให้ลงสนามเพราะตอนนั้นสโมสรเปี่ยมไปด้วยผู้เล่นระดับท็อปและเฮดโค้ชของทีมอย่างเอเนโตบันเบเดก็กำลังตกอยู่ในสถานการณ์กดดันอีกด้วยฉะนั้นมันคงไม่แปลกที่เขาจะเลือกใช้ปิเกแทนที่จะหันมามองนักเตะวัย 19 ปีที่แทบไม่มีประสบการณ์แบบผม